เกมที่สองปริศนาเขาเป็นใครหนอ เกมในวิชาภาษาไทยที่ว่ากันด้วยเรื่องของวรรณคดีไทย ซึ่งหากพูดถึงวรรณคดีไทยนั้นต้องบอกว่ามีมากมายหลายเรื่องและถูกแต่งขึ้นมาอย่างยาวนานบางเรื่องอาจมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี โดยวรรณคดีแต่ละเรื่องต่างถูกแต่งขึ้นโดยสอดแทรกแฝงแง่คิดและเรื่องราวสอนใจผ่านเนื้อหา และสิ่งที่ทำให้เรื่องราวเหล่านั้นมีเสน่ห์นั่นก็คือตัวละครนั่นเอง เกมนี้เราจะมีคุณสมบัติของตัวละครปริศนาในวรรณคดีให้น้องมินตาโดยน้องมินตาจะต้องตอบให้ได้ว่าจากคุณสมบัตินี้ตัวละครนี้คือใครและมาจากวรรณคดีเรื่องอะไร มีทั้งหมดสี่ข้อโดยห้ามตอบผิดแม้แต่ข้อเดียวเกมนี้มีค่าเทอมให้สะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
พี่แชมป์จะอ่านคำใบ้นะครับเป็นคุณสมบัติของตัวละครแต่ละตัวให้ฟังเป็นบทกลอนนะครับ แล้วน้องมินตาจะต้องตอบให้ได้ว่าตัวละครนี้มีชื่อว่าอะไร มาจากวรรณคดีเรื่องใด เกมนี้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับต้องตอบถูกทุกข้อถึงจะได้เงิน สามหมื่น บาทในเกมนี้ครับ เข้าใจกติกานะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกของเกมที่สองนี้นะครับ คุณสมบัติของตัวละครนี้มีว่า ชาติเก่าก่อนเคยเกิดมาเป็นกบ ก่อนถูกยกตบรางวัลให้ยักษา ถูกแย่งตัวก่อนถึงกรุงลงกา จนสุดท้ายได้กลับมาคู่สามี นางผู้นี้เป็นถึงเมียพญายักษ์ แต่ก็มักจะโดนหลอกใช้อยู่ดี เป็นถึงผู้ให้กำเนิดลูกสตรี ลูกคนนี้จุดเริ่มต้นของเรื่องราวครับ ต้องถูกเท่านั้น ถึงจะได้เงินรางวัลในเกมนี้นะครับ
นางมณโฑค่ะ จากเรื่องรามเกียรติ์
และคำตอบของน้องมินตาเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ยังไงครับคำใบ้ตรงไหนที่ทำให้เรานึกถึงตัวละครตัวนี้ครับ
มนนางมณโฑแต่ก่อนเป็นกบค่ะอยู่กับ
เป็นกบ
ใช่อยู่กับอาสม
อ๋อแสดงว่าถ้าถ้ารู้ข้อมูลตรงนี้ก็ตอบได้ตั้งแต่ประโยคแรกเลยใช่ไหม
ข้างอา ใช่ค่ะแต่ก็
อ๋อ
มันยังไม่มั่นใจ
อ๋อ
มามั่นใจตรงกรุงลงกากับเมียพญายักษ์เนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ใครอยากให้ผู้ชายแย่งก็ไปเกิดเป็นกบ
โอ้นี่ข้อแรกเท่านั้นนะครับในเกมที่สองเราไปกันต่อนะฮะ
ครับ
ไปครับ
ข้อที่สองนะครับคำใบ้ของตัวละครนี้มีอยู่ว่า พ่อเป็นนักดนตรีรูปงามดั่งภาพวาด ส่วนตัวเองมีกำลังเก่งกาจดุจยักษา
อืม
ว่ายน้ำเก่งดังปลาในธารา เก่งหนักหนาเหมือนบิดาเรื่องดนตรี ยิ่งพูดถึงชีวิตยิ่งน่าเศร้า ต้องทนเหงาในถ้ำแสนสงสัย อีกทั้งกำพร้าแม่เพราะ พ่อข้าน่าเห็นใจ โชคยังดีมีหวานใจชื่อ ยุพาภกาและอรุณรัศมีครับ เดี๋ยวพี่แชมป์อ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบ
คิดอีกทีคิดอีกทีคิดอีกที
ได้
นะ
ฟังนะฟังนะ
หนูขอ
พ่อเป็นนักดนตรีรูปงามดั่งภาพวาดส่วนตัวเองมีกำลังเก่งกาจ ดุจยักษา ว่ายน้ำเก่งดั่งปลาในธารา เก่งหนักหนาเหมือนบิดาเรื่องดนตรี ยิ่งพูดถึงชีวิตยิ่งน่าเศร้า ต้องทนเหงาในถ้ำแสนสงสัย อีกทั้งกำพร้าแม่เพราะพ่อข้าน่าเห็นใจ โชคยังดีมีหวานใจชื่อยุพาภกาและอรุณรัศมี ต้องถูกเท่านั้นนะ
อย่าบอกว่าจันทโครบนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว คำตอบคือ
สินสมุทรค่ะ
พระ สินสมุทรจากเรื่อง
พระอภัยมณีค่ะ
ได้คำตอบมาแล้วนะครับ และคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่ และคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
อีกทีลูก